สังเกตไหมเวลาที่เราเจอความทุกข์เนี่ย เราอยากจะผลักไสความทุกข์ออกจากตัวเนาะ แต่จริงๆแล้วรู้ไหม ว่าในภาษาจิตเนี่ย เรากลับเอาความทุกข์นั้นมากอด และแบกไว้กับตัว แล้วเราแบกความทุกข์นั้นไปทุกๆที่ที่เราไป นั่นคือเราไม่ได้ปล่อยวางความทุกข์ ทั้งที่สมองคิดว่า เราได้ปล่อยวางความทุกข์หรือว่าหลีกหนีออกจากความทุกข์แล้ว แต่สมองกับจิตเนี่ย คนละอันกัน สมอง อยู่ในส่วนของสสาร จิตเนี่ยอยู่ในส่วนของ พลังงาน energy เนาะ แล้วสมองเป็นลูกน้องของจิต ดังนั้นก่อนที่สมองจะคิดอะไรขึ้นมาได้เนี่ย ต้องได้รับคำสั่งจากจิตมาก่อน เวลาที่สมองคิดอยากจะ ผลักไสความทุกข์หรือว่าผลักไสใครสักคนออกจากชีวิตเนี่ย แสดงว่าจิตไปติดอยู่กับ อารมณ์ความทุกข์นั้นแล้วเนาะ ไปติดอยู่กับความทุกข์ทรมานตรงนั้นก่อนแล้ว จึงค่อยสั่งให้สมองคิดว่า จะผลักไสความทุกข์นี้ยังไงดี จริงๆแล้วเราไม่ได้ผลักความทุกข์นั้นเลย เรายิ่งกอดมันไว้ แน่นกว่าเดิมต่างหาก เคยได้ยินคำพูดของ คาร์ล ยุงไหมคะ จิตแพทย์ชื่อดังเนาะ เคยกล่าวไว้ว่า สิ่งที่คุณต่อต้าน จะยิ่งทนทาน เพราะสิ่งที่เราต่อต้าน คือสิ่งที่เราให้ความสนใจ แล้วก็จดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น เราคิดวนเวียนว่า จะเอาความทุกข์นี้ออกจากตัวยังไง นั่นแหละ เราหยิบมันมากอด เราให้ความสนใจมันมากกว่าเดิมต่างหาก มันก็เลยยิ่งฝังแน่นลงไป เป็นกระแสของนิสัย ที่ทำให้จิตดวงต่อไปเนี่ย จะไปเกิดกับความเศร้าโศกเสียใจลักษณะนั้นได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเวลาที่จิตเนี่ย ไปอยู่กับความรู้สึกสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ ก็จะสะสมนิสัยฝั่งไม่ดีที่เรียกว่าอนุสัยเข้าไป ถ้าเราปล่อยให้จิตไปเกาะอยู่กับ ความรู้สึกสุขบ่อยๆ ก็จะติดนิสัย การชอบกระโดดเข้าไปเกาะความสุข เรียกว่าราคานุสัย ถ้าเราปล่อยให้จิตเนี่ย ไปเกาะอยู่กับความรู้สึกทุกข์บ่อยๆ ทั้งที่จริงๆสมองเราคิดว่า เราไม่ได้ไปเกาะอยู่กับความทุกข์นะ แต่จิตเนี่ยไปอยู่กับความรู้สึกทุกข์เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราปล่อยให้จิตเราจมอยู่กับความทุกข์บ่อยๆ เราก็จะติดนิสัย ชอบกระโดดไปเอาความทุกข์มาแบกไว้ เรียกว่าปฏิฆานุสัย ดังนั้นแท้จริงแล้วเราไม่ได้ผลักไสความทุกข์ออกจากตัวนะ เราหยิบความทุกข์มากอดไว้ต่างหาก แล้วพาความทุกข์นั้นไปกับเราในทุกๆที่เนาะ ไปเข้าห้องน้ำ ไปกินข้าว ออกไปเที่ยวข้างนอก ไปออกกำลังกาย หรือหนีไปไกลสุดขอบโลก เราก็ยังแบกความทุกข์นั้นไปด้วย ไม่ว่าเจ้าจะหนีไปอยู่ที่ไหน เจ้าก็หนีใจตัวเองไม่พ้น เราหนีความทุกข์โดยการพากายออกไปไม่ได้ จิตเรายังติดอยู่กับความทุกข์นั้น ดังนั้นการจะเอาทุกข์ออกจากใจ ต้องใช้ energy ที่ทำให้เห็นว่าทุกข์นั้นไม่ใช่ของเรา energy แรก ที่เป็น energy บวก ที่จะช่วยให้เรามองเห็นได้ว่าทุกข์ไม่ใช่ของเราเนี่ย คือ energy ที่เรียกว่าพลังสติ ต้องเรียกสติก่อน โดยการพาจิตกลับบ้านก่อน จนจิตจำสภาวะของการกลับบ้านได้อย่างแม่นยำ สติก็จะเกิดบ่อยขึ้นมากขึ้น เพราะว่าสติเนี่ยเป็นของธรรมชาติเหมือนกันนะ แต่เป็นพลังงานด้านบวก ที่ทำให้เราตื่นอยู่ในโลก ทีนี้อะไรก็ตามที่เป็นของธรรมชาติเนี่ย จะมีกฎอยู่อย่างหนึ่งคือ เราควบคุมของธรรมชาติไม่ได้ เราควบคุมและสั่งการอะไรที่เป็นของธรรมชาติไม่ได้ เช่นอยู่ๆเราไปสั่งว่าสติจงเกิดเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำไม่ได้นะ หรือว่าพอสติเกิดแล้ว สติอย่าดับไปนะ อยู่ตลอดไปเลยนะ อันนี้ก็ทำไม่ได้นะ อะไรที่เป็นของธรรมชาติ จะมีอายุแค่ชั่วคราว เกิดขึ้นมา มีอายุสั้นนิดเดียว แล้วก็ดับไป เรียกว่ามันเป็นอนัตตา เราจะสามารถสัมผัสได้ถึงธรรมชาติต่างๆเหล่านี้ได้เพียงชั่วขณะที่เขาเกิดขึ้นมาเท่านั้น มันจึงไม่มีอะไรเป็นของเราได้อย่างแท้จริง ธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่าง เราเลยสัมผัสได้แค่ชั่วคราว ทีละขณะเท่านั้น ทีนี้เมื่อเราจะต้องใช้พลังแห่งสติ เพื่อทำให้เราเห็นว่าทุกข์ทั้งหลายไม่ใช่ของเราเนี่ย เราจึงต้องสร้างเหตุให้ใกล้ที่สุด ให้สติเกิด นั่นก็คือการที่จิตจะต้องจำสภาวะในการกลับบ้านได้อย่างแม่นยำ พอเราฝึกเนาะให้สัมผัส9จุดปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง ก็จะเป็นเหตุที่ใกล้ขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้น ในการที่จะสร้างให้สติเกิด สติก็จะเกิดบ่อยขึ้นง่ายขึ้นถี่ขึ้น ตอนนั้นเองก็จะเป็นตอนที่เราเริ่มมีโอกาสแล้วนะ ที่จะได้เห็นว่าทุกข์ทั้งหลายที่ทำให้เราเจ็บปวดเนี่ยไม่ใช่ของเรา เมื่อไหร่ที่เราสร้างเหตุให้จิตกลับบ้านได้อย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้เป็นเหตุ ให้เกิดพลังบวกอีกตัวหนึ่งขึ้นมา ก็คือสมาธิที่ถูกต้อง เป็นสมาธิที่ประกอบไปด้วยสติ สมาธิคือจิตที่ตั้งมั่น ตั้งมั่นอยู่ในบ้านหลังใดหลังหนึ่งที่เราฝึกให้จิตสัมผัสณบ้านหลังนั้นอยู่ สมาธิก็จะเกิด จิตก็จะตั้งมั่นเป็นอารมณ์เดียวอยู่กับจุดจุดนั้นที่เราเข้าไปสัมผัส ทีนี้เมื่อสมาธิเกิดแล้วเนี่ย ธรรมชาติทั้งหลายย่อมปรากฏให้เราเห็นตามความเป็นจริง เราจะเริ่มเข้าไปเห็น ความเป็นอนัตตา ของแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง ที่ปรากฏขึ้นมาให้เราได้เรียนรู้ณขณะนั้น ตอนนั้นเองเราจะมีโอกาสได้เห็น ความเศร้าโศกเสียใจ ความทุกข์ทรมาน ว่าเป็นของเกิดดับ นั่นแหละ ตัวปัญญาได้เกิดขึ้น ให้เราเห็นธรรมชาติตามความเป็นจริงแล้ว เมื่อตัวปัญญาเกิดเนาะ แล้วรู้ได้ว่า ความทุกข์ความเจ็บปวด ความเศร้า ความวิตก อารมณ์ทั้งหลายต่างๆเนี่ย เป็นแค่ของเกิดดับ และไม่ใช่ของเรา ตอนนั้นเองที่ เราจะเริ่มได้สะสม การเห็นความไม่คงทนถาวรของแต่ละอารมณ์ ความที่แต่ละอารมณ์มันไม่สมบูรณ์แบบ มันไม่มีอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเกิดขึ้นมาค้างฟ้าและอยู่ตลอดไป และอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น ก็เป็นเพียงของชั่วคราว ตอนนั้นเราจะเริ่มเข้าสู่การปล่อยวาง อารมณ์แต่ละอารมณ์ได้ เพราะเรารู้และเห็นด้วยตัวเราเองแล้วว่า ไม่มีอะไรอยู่ค้างฟ้า ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง ทุกอย่างเป็นของธรรมชาติทั้งหมด เราจะเริ่มปล่อยวาง อารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น กลับคืนสู่ธรรมชาติไป เราจะเริ่มมีปัญญามองเห็นแล้วว่า เรากำลังครอบครองอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น ทั้งที่มันไม่ใช่ของเรา มันตลกเหลือเกินที่เราไปเอาของธรรมชาติ มาเป็นของเรา มันเหมือนกับเราไปหยิบอากาศ มาเป็นของเรานั่นแหละ แล้วมโนว่าอากาศเนี่ยเป็นของเรา อากาศเนี่ยเราสามารถควบคุมให้มันอยู่กับเราได้ตลอดไป คล้ายๆกับตอนที่เราคิดว่า อารมณ์ดีใจ ความรู้สึกแฮปปี้มีความสุข หรือความทุกข์เนี่ยมันเป็นของเรา ไม่ใช่ มันเป็นของธรรมชาติ เราจะเริ่มเห็นธรรมชาติตามความเป็นจริงแบบนี้มากขึ้น แล้วเราก็จะปล่อยอารมณ์นั้นน่ะ กลับคืนสู่ธรรมชาติไป นั่นแหละที่ปัญญาเกิดแล้ว แล้วตอนนั้นเองนะ จะเป็นตอนที่เราปล่อยวาง ความทุกข์ทั้งหลาย ความเสียใจทั้งหลาย กลับคืนสู่ธรรมชาติไปได้อย่างแท้จริง ไม่หยิบความทุกข์ทั้งหลายมาแบกขึ้นหลัง ไปกับเราในทุกๆที่อีก นี่ก็จะเป็นวิธีที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ย ได้ปล่อยวางความทุกข์ทั้งหลาย ออกจากตัว แล้วกลับคืนสู่ธรรมชาติได้อย่างแท้จริง สิ่งสำคัญก็คือ เราต้องฝึกพาจิตกลับบ้านบ่อยๆนะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนการปล่อยวางก็จะเกิดขึ้นเอง ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี้เกิดขึ้นด้วยพลังงานบวกที่เรียกว่าสตินะ ก็สติเปรียบเสมือนกับแม่เนาะ ให้จิตกลับมาอยู่กับแม่นะ แล้วให้แม่จัดการทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้ให้กับเรา ขอให้เพื่อนๆนะ ดำรงชีวิตอย่างผู้มีสติ ไม่ประมาท ไม่รู้ว่าต่อไปจะเจออะไรบ้าง แต่ขอให้เราเป็นผู้มีสติไว้ก่อน วันนี้ก็นำธรรมะมาฝากเหมือนเดิมเนาะ แล้วพบเจอกันใหม่ในบทต่อๆไปนะ